สวัสดีครับ นี่คือ Wedge Giant Rock Golf ไม้กอล์ฟของคนไทย ราคาอันละ 4,500 บาท ซื้อ 1 อันแถมฟรีอีก 1 อัน ในขณะเดียวกันครับ Wedge BST Blue Sky Tiger ไม้กอล์ฟของคนไทย ราคาอันละ 5,800 บาท ซึ่งเป็น forging นะครับเป็นเหล็กปั๊มขึ้นรูป ในขณะเดียวกันครับ หลายคนมีปัญหาของการเล่นลูกสั้น ไม่สามารถเล่นลูกสั้นให้ตกจุดในกรีนแข็งๆ หรือกรีนภูเขาได้ Giant Rock และ BST สามารถตอบโจทย์และช่วยแก้ปัญหาการเล่นลูกสั้นให้กับนักกอล์ฟได้อย่างชัดเจนนะครับ สามารถสั่งจอดสั่งถอยได้ในขณะที่เราเล่นบนกรีนแข็งๆ หรือเป็นกรีนที่เป็นกรีนภูเขายิ่งถ้าเกิดไปเจอกรีนนุ่มๆนะครับ บอกได้เลยครับว่าสามารถที่จะเอาอยู่ทุกวงการทุกสนามครับ อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ มาลองใช้กันดูครับ มี 50 52 54 56 58 60 องศา รับรองครับว่าไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าสั่งจอดจอดสั่งถอยถอยครับพี่